กิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามช่วงวัย ด้านการใช้ภาษา สำหรับเด็กอายุ 7-8 เดือน กระตุ้นกล้ามเนื้อปากและลิ้นจำนวน 3 ท่า คือ ท่าที่ 1 ท่าพระอาทิตย์ ใช้นิ้วแตะขอบริมฝีปาก ออกแรงกดเล็กน้อยแล้วปัดออกจากริมฝีปาก วนรอบปากไปเหมือนรัศมีพระอาทิตย์
K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
ท่าที่ 2 ท่าซาลาเปา ใช้นิ้วชี้แตะกลางแก้มของเด็กทั้งสองข้าง กดและนวดเป็นวงกลม นับ 1-10 หรือใช้การร้องเพลงได้
Up above the world so high, like a diamond in the sky. Wow!
ท่าที่ 3 ท่าชิมน้ำหวาน ใช้ปลายช้อนชาจุ่มน้ำหวานที่มีความหนืดเล็กน้อย แตะบริเวณต่างๆ แล้วกระตุ้นให้เด็กขยับลิ้น แตะทั้งริมฝีปากบนและริมฝีปากล่าง แตะครบบนล่างนับเป็น 1 เซต ทำครั้งละ 10 เซต ก่อนมื้ออาหาร 3 มื้อ